อันนี้จะเป็นสมเด็จ สายวังนะคะ อันนี้จะเป็นสายวัง กุพระธาตุพนม 2401ขวดโตนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จวังหน้านะคะ เนี่ยลงรักปิดทองนะคะ ลงรักหรือว่าชาติแดงนะคะ ปิดทอง เนื้อสวยๆงามๆนะคะ เป็นแคลไซต์ขึ้น ขอบคางนะคะ ข้างหลังเป็นกุพระธาตุพนม 2401ขวดโตนะคะ อันนี้จะเป็นวังหน้านะคะ สมเด็จวังหน้า เนื้อสวยสวยค่ะ ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากดูอยากชมคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สนใจคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ สอบถามกันได้นะคะ